ตามภารกิจของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสติดตามการขับเคลื่อนกพต.ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เมื่อวานนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ด่านพรมแดนสุไหงโกลกติดตามความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมและระบบระบายน้ำในพื้นที่ชุมชนพร้อมพบปะประชาชนและมอบนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนงานเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ในโอกาสลงพื้นที่มาประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้คพต.ครั้งที่ 4 ประจำปี 2565 นะคะที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
โดยรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการบริหารจัดการน้ำถือเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนครับจากการติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พบว่ายังมีบางแห่งที่ประสบปัญหากับน้ำท่วมเนื่องจากพื้นที่มีความลาดชันสูงจึงเกิดน้ำป่าไหลหลากประกอบกับมีสิ่งกีดขวางทางน้ำรวมถึงน้ำทะเลหนุนจึงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาทางการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในลำน้ำสำคัญเช่นแม่น้ำปัตตานีแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำโกลกการเตรียมความพร้อมอาคารบังคับน้ำและสถานีสูบน้ำครับรวมถึงการป้องกันน้ำท่วมชุมชนเมืองสำคัญนอกจากนี้ได้สั่งการให้เร่งแก้ไขปัญหาน้ำแล้งโดยเฉพาะน้ำอุปโภคบริโภคและปัญหาคุณภาพน้ำพร้อมกับพัฒนาแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อเพิ่มปริมาณต้นทุนน้ำให้มีเพียงพอกับความต้องการครับพัฒนาและปรับปรุงระบบส่งน้ำและฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมบริเวณป่าพรุครับ
ทางนี้ก็ได้มอบหมายให้ทางสนทช.ในฐานะฝ่ายเลขานุการกอนช.ติดตามผลการดำเนินโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างและจังหวัดข้างเคียงได้แก่จังหวัดสตูลและรายงานความก้าวหน้าให้รัฐบาลทราบกำชับให้มีการดำเนินการให้แล้วเสร็จตามแผนโดยเร็วนะคะพร้อมกันนี้ได้มีการสั่งการให้เร่งเตรียมความพร้อมโครงการสำคัญที่จะดำเนินการในปี 2566 ถึง 2567 เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืนนะคะให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปด้วยค่ะ